ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HUDCHEW AIRSOFT GUN ครับ อยู่กับรายการง่ายศาสตร์นะครับผมก็อยู่กับผมช่างนั้นนะครับผมรายการที่จะมาสอน trick เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับวงการ Airsoft นะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอน เอ่อ ถอดประกอบชุด ดึงโบว์ปรับ hop ของตัว E N C นะครับ มีน้องหลายท่านเนี่ยทักมาถามหลายคนแล้วนะครับว่า ชุดโบว์หลุดประกอบยังไงพี่ประกอบไม่เป็นมันหลุดแล้วคือ ทำไม่เป็นนะครับผมก็โอเคตัวนี้เป็น upper บน upper บนนะครับของของ Striker Industry นะครับผมเป็นปืน เรียกได้ว่าสามสีมณีสามแสงของ E N C เขานะครับจะมีสีเหลืองสีน้ำเงินสีดำสีแดงสีสีอ่ะ ก็ สำหรับเจ้าตัวโบนะครับโบตัวดึงโบของ E N C เนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยฝาปิดแล้วก็ฝาปิดข้างในฝาปิดข้างนอกฝาปิดกันฝุ่นแล้วก็ฝาโบคันรั้งนะผมสปริงก้านธงนะครับผมที่มีปัญหากันจริงๆก็คือตัวของก้านธงหักนี่นี่คือก้านธงหักนะครับผม ใช้ไปสักพักดึงไปดึงมาดึงแรงก้านธงหักก็ต้องเปลี่ยนนะครับผมหรืออาจจะเป็นเจ้าตัวฝา นะครับผม ฝาคันรั้งหลุดนี่ฝาคันรั้ง ฝาคันรั้งหลุดแบบนี้นะครับผมเพราะว่าโรงงานอ่ะเขาไม่ได้อ่าเอาใส่กาวมาให้แน่นนะครับผมก็คือ ก็ใส่นั่นแหละแต่กาวมันก็ไม่แน่นเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนนะครับวิธีการ ถอดประกอบต่างๆเริ่มจากการถอดนะครับเวลาวิธีการถอดเราก็หา อะไรเป็นแบนๆแบบนี้นะผมงัดสปริงของงัดสปริงตรง ตรงฝาฝากันฝุ่นนะครับผมออกมานะครับผม อ่าโอเค นะ ก็ฝาออกมาแล้วไอ้เจ้าสำหรับไอ้เจ้าตัวฝาสปริง อ่าโอเคผมก็ดึงออกเลยนะครับผม ฝามันอ่านี่นะตัวตัวของ ฝาที่มันจะติดอยู่ข้างๆตรงนี้นะครับผมที่มีปัญหากันบ่อย บ่อยมากๆเลยนะครับผมแล้วก็เอาคันรั้งออกเดี๋ยวผมจะสอนประกอบนะเพื่อน ว่าทำยังไงจะได้ จะได้เอ่อทำกันเป็นนะครับผม ก็ยุคนี้ก็ช่างก็คงกักไม่ได้แล้วนะก็เป็นยุคแห่งการแบ่งปันนะครับผมโลกออนไลน์ มีทุกอย่างนะครับผมแค่ คุณ เข้าไปหาก็คือมีทุกอย่างเลยนะครับผมนี่ คันรั้งกับก้านธงนะครับผมของ E N C จะต้องมีก้านธงด้วยนะครับผมแต่รุ่นอื่นเขาไม่มีกันแล้ว นะครับผมแล้วก็มีฝาปิดกันฝุ่นกับสปริงนะครับผม แล้วก็มีน็อตล็อกสปริงนะครับผมฝาตรงนี้จะเห็นนะเพื่อนมันมีกาวอยู่ไอ้เจ้าตรงนี้เนี่ยเวลาเราประกอบนะครับผมนี่เวลาเราถอดออกมามันจะ ล้นๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วประกอบกันไม่เป็นเดี๋ยววันนี้ผมจะสอนนะ ขั้นแรกนะครับผมของการประกอบอ่าประกอบเจ้าตัว เจ้าตัวนี้นะครับผมให้เราทากาวไปก่อนนะครับผมกาววันนี้ที่ใช้เนี่ยผมจะให้ทาเป็นกาวกระป๋องของกาวทาท่อประปาก็พอนะครับผมเห็นบางช่างช่างบางคนนะครับผมใช้โอ้โหใช้กาวตาช้างเลยนะครับโอ้โหแบบว่า ไม่ไม่เผื่อไว้แบบว่า ไม่เผื่อเอาไว้ตอน ตอนลูกค้าอยากจะเปลี่ยนหรือว่าอะไรเลยนะครับผมโอ้โหแบบว่ายัดกาวตาช้างเลยนะอันนี้เดี๋ยวใช้กาวทาท่อก็พอนะครับผม กาวอ่าทาท่อก็พอนะครับผมเพราะว่า นะว่าเผื่ออนาคตนะผมอนาคตเราอาจจะปงจะเปลี่ยนอะไรอย่างนี้นะเพื่อนๆเราก็จะได้ จะได้ ไม่ต้องเจ็บตัวเออพูดอย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องเจ็บตัวก็ใช้คัสบัตนะครับผมคัสบัตอย่างนี้นะแล้วก็ ทากาวทาให้ทั่วๆเลยนะผมนี่ตามคราบกาวมัน จุ่มน้อยๆนะเพื่อนจุ่มน้อยๆนิดเดียวมันก็อยู่แล้วเพื่อนพลาสติกนะมันเป็นพลาสติก จุ่มน้อยๆแล้วก็ระวังเละมือเราด้วยแค่นั้นเองนะครับผม เละมือเราก็ไปจับตัวบอดง body นะครับผม ก็เละกันไปอีกทานิดเดียวเดี๋ยวมันเยิ้มอ่ะ พอทาเสร็จแล้วนะครับผม ก็เยิ้มแล้วเนี่ยเห็นไหม อ่ามองไม่เห็นเลยนะครับผม ก็โอเค ก็วางวางประกอบเลยนะครับผม สำหรับ ถ้าใส่กาวมาแล้วนะวางไปเลย มันจะมีมันจะมีจอยของมันอยู่อะ ใส่ไปเลยอ่ะโอเคทีนี้ก็เอาคัสบัตอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมหรือจะเป็นทิชชู่ก็ได้นะครับผมเก็บคราบกาวข้างบนก่อน นี่แบบนี้นะครับผม อันนี้ผมทำมา โหสามสิบสี่สิบครั้งแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดอะนะ สำหรับการถอดประกอบโบะแล้วก็ยัดให้มันแน่นนะครับผมอ่าโอเคพอกาวแห้งแล้ว ทำไงต่อกาวแห้งแล้วก็เอาฝา กับคันรั้งมานะครับผม ฝาตัวนี้เนี่ยใส่ก่อนนั้นเพื่อนใส่ก่อน นี่ฝามันนะครับผม มันมันจะมีจอยของมันอ่ะค่อยๆเล็งนะครับผมนี่ คือเพื่อนๆจะเห็นตรงนี้นะครับผม จะเห็นจะเห็นตรงนี้เห็นไหม เห็นร่องตรงนี้ไหมเนี่ยเอาฝาเนี่ยเอาเอาอ่า เอาตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยของฝาเนี่ยครับผมยัดใส่ร่องไปมันจะมีร่องอยู่ยัดใส่ร่องตรงเนี้ย เนี่ยครับผมยัดยัดไปเลยนะครับผมก็คือตั้งฉากจับอย่างนี้นะครับผมแล้วก็วางวางเองวางวางตะแคงไปผมนะแล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะครับผมมันก็จะเข้าพอดีนะครับผมแล้วพอเข้าไปแล้วมันยังประกอบไม่ได้นะเพื่อนๆเดี๋ยวอย่ารีบเอาสปริงใส่คือมันต้องเอาคันรั้งใส่ไป ใส่ให้มันพร้อมๆกันนะครับผม คือผมมองไม่เห็นนะผมเพราะว่ากล้องมันบังนะครับผมแต่ก็พยายามจะมองให้เห็นแหละ แต่ก็มันก็มองไม่เห็นจริงแหละ คือถ่ายคลิปอะมันยากกว่าตอนตอนทำคนเดียวไงก็เอาฝาอยู่ข้างนอกนี่มันจะอยู่แบบนี้เห็นไหม เนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้เลยนะครับผม อ่ะยัดไป ค่อยๆเซตไปนะครับผมอ่าโอเคได้แล้วก็ยัดไปโอเคนี้ได้แล้วนะครับผมนี่เห็นไหมเอ่ยง่ายนะเพื่อน แล้วก็เอานี้ยัดเข้าไปนะครับผมสปริงอ่ะสปริงมานะครับผม ยัดใส่เจ้าตัวร่องตรงนี้นะอ่ะเราก็เล็งดีๆนะครับผมร่องมันเข้าไหม อ่ะร่องเข้าแล้วเราก็ยัดไปเลยนะครับผมเอาสปริงยัดใส่ รูจอยมันนะครับผม อืม อ่าโอเคนะครับผม แล้วเพื่อนๆถามว่าเฮ้ยทำไมรายการง่ายศาสตร์ทำไมถึงมี อี พี สอง อี พี หนึ่งคืออะไร อี พี หนึ่งเราสอนการเปลี่ยนสปริงโค้งสูบของตัวก๊อกสิบแปดไปนะครับผมหรือว่าปืนตระกูล C นะ ก็ไปหาดูกันได้นะครับผมก็ต่อจาก อี พี สองนี่แหละนะครับผม ที่ปล่อยออกไปก็โอเคจัดสปงสปริงให้มันเข้าลงเข้าล็อกสวยงามนะครับผม เป็นช่างต้องละเอียดอ่อนครับ นี่ ยัดลงไป นี่นะครับผมนี่ได้แล้วนะมันจะมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้ ส่วนเจ้าสปริงข้างในนะครับผมสปริงข้างในดึงดึงมาอย่างนี้นะครับผมก็คือไอ้ตรงเนี้ยควรจะมีไขควงที่เป็นแม่เหล็กนะครับผมเพื่อดูดน็อตแบบนี้นะ นี่ แล้วเราก็เกี่ยวมากบตัดเล็บตัวนี้คือแบบว่า ใช้คุ้มจริงนะครับผมดึงก้านธงมาอย่างนี้นะครับผมเอาน็อตเสียบ ขั้นตอนนี้ก็คือแบบว่า ยากสุดแล้วนะยากสุดแล้ว อ่าโอเคเข้าแล้วนะครับผม ก็บิดไปนะครับผมล็อกให้แน่น อ่าโอเคแล้วลอง test ดู โอ้โหแน่นแล้วนะเพื่อน ก็เดี๋ยวลอง test ด้วย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ่าโอเค ลอง test ด้วย เอาชุด E N C ท่อนล่างมา lower กับ upper นะครับผมอ่าโอเคใส่ไปแล้วนะเดี๋ยวลองดึงดูนะครับผม อ่าโอเคแน่นนะครับผมโบเสียงดังสะใจมาก อ่าโอเคครับผมเสร็จแล้วนะสำหรับการถอดประกอบโบนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับรายการง่ายศาสตร์นะครับผมโอเค คงทำได้กันนะถ้าดูคลิปแล้วโอเคขอบคุณครับ